ตายเถอะมึง
เออเงอเออเงอชะเออเงอเงอชะเออเงอเงย
ไอ้เหี้ย
เออเออเออชะเออยังเออชะเออยังเอย
มาไงวะ
เฮียไอ้เฮียเฮีย ไอ้นี่
เฮียบ้านบิดามึงรูปร่างเหมือนกูเลยฮะ
สิงห์คำรณ
มึงเป็นใครเฮ้ยใหญ่มาขวางนะนี่มึงเป็นใครเฮ้ยใหญ่ มาขวาง ทำไมกูเหนื่อยอย่างนี้นะ
โอ้โหไม่เดือยก็แปลกแล้ว
เออเออเออชะเออยังเออชะเออยังเอย
เฮลเอาเฮลเฮล
นี่มึงเป็นใครใหญ่มาขวางนี่มึงเป็นใครใหญ่มาขวางจะฟันให้ว่างวันนี้เฮลเอาเฮลเฮล
อนุชานามอนุรักษ์อนุชานามอนุรักษ์ มาใส่ผลัก เป็นพีเฮลเอาเฮลเฮล
มึงจะเป็นใครแล้วก็ไม่สำคัญมึงจะเป็นใครก็ไม่สำคัญประเดี๋ยวโดนกูฟันฟรีๆเฮลเอาเฮลเฮล
ไอ้สิงคำรนโจรร้ายไอ้สิงคำรนโจรร้ายมึงจะต้องตายในวันนี้
เฮลเอาเฮลเฮลเออเออเออถ้าเออยังเออถ้าเออยังเออ
เฮลเอาเฮลเฮลสิงคำรนบ้านใครอยู่อู่ใครนอนท่านเป็นโจรเราก็ไม่เคยคิดที่จะไปรบราท่านแต่บัดนี้ชัยนารายณ์อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขมาโดยตลอดท่านต้องการอะไร
องค์อนุรักษ์10 กว่าปีก่อนพี่ชายท่านฆ่าพ่อเรายังจะมีหน้ามาถามอีกว่าเราต้องการอะไร
ท่านพี่เทวริตฆ่าพ่อท่านอย่างนั้นเลย เหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว10 กว่าปี วันนี้ท่านต้องการที่จะล้างแค้น
ใช่แล้ว
เราเป็นน้องหยิบเล็บก็ต้องเจ็บถึงเนื้อหากไม่ว่าต้องการชีวิตของพี่เราก็ข้ามศพเราอนุรักษ์ไปก่อน
ก็ลองดู ตัวเล็กๆอย่างนี้ข้ามง่ายแม่
เฮ้ย ระวังตัวเราด้วย
ตายเถอะมึง
ท่านพี่
หยุดนะ โอ้โห
ถอยไปอนุรักษ์
ทำไมพวกมันเยอะจังวะ เฮ้ย กองโจรกู500 นายออกมาให้หมดเลย
ไหน
ไหนโจรมึง
ไหนกองโจร
กูไม่เห็นมีหมาจักตัว
กูบอกแล้วบอกให้แม่เข็มทรายรับก็คืนละ180,000จะได้หาลิเกเยอะกว่านี้
โอ้ยแค่นี้ก็ไม่พอบ่อนนั่งเลยเฮ้ย
เฮ้ยระวังตัวด้วยกองโจรมันอาจจะล่องหนได้
รับทราบพะยะค่ะ ระวังตัวด้วย
นี่หนุ่มแปลกหน้า อ้ายนี่มึงมาจากไหน
เฮ้ย นี่เมืองเป็นใคร ใหญ่ขวา
แหม
ท่านพี่อย่าไปยอมพี่ค่ะ
เสียงดีเหลือเกิน
ขยี้อัศจรรย์เลย
สมัยก่อนกูเป็นพระเอกมาก่อนนะ
โอ้โห
ใช่ใช่พระเอก
กูเป็นพระเอกที่น่ารักที่สุดของสายสองนะ
บ้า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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ให้คนคนเดียวขอบคุณมากครับ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้หนุ่มแปลกหน้า เฮ้ยเอ็งมาจากไหน
เฮ้ย นี่มึงเป็นใครใหญ่ขวาง
วาจา ช่างเจ๋งแม่เก่งจัง
เดี๋ยวจะอับปางปีปน
ทำไม
จะบอกให้รู้ ว่าเราสิงคำลอนสายเลือด จอมโจรสิงคำลาม
อะไรนะ สิงห์คำรนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ลูกสิงห์คำราม
โอ้หลายเสียงเหลือเกินท่านพี่
เราเทวฤทธิ์ อย่าคิดล่วงล้ำ
เทวฤทธิ์
ใช่ ข้าเทวฤทธิ์ เราเทวฤทธิ์ อย่าคิดล่วงล้ำ
เดี๋ยวจะถลำหัวหล่น
ออกมา
จะฟันให้รอด
ทำไม
ให้โดดบนเรื่อง
ก็ตายแน่ ไอ้สิงห์คำรน
กลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขาเลิกเครื่องคืนหลับนอนบ้างนะ
เราขับรถไกล
อยู่ทำไมแจ้งแจ้งแจ้ง ทั้งหมดเลยพวกมึงที่ยืนอยู่เนี่ยพากันไม่นอนทั้งคืน
วันนี้เป็นตายเท่ากัน พ่อของท่านสิงห์คำรามเราไม่ได้ฆ่าท่านต่างหากที่เข้าใจผิดคิดว่าข้าเป็นคนทำ
คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก่ตัวฉันใดฉันนั้นถ้าพวกมึงไม่ฆ่าพ่อกูใครจะฆ่ากูจะบอกให้มึงรู้เป็นตายร้ายดียังไงก็แล้วแต่กูจะแพ้หรือจะชนะกูจะแก้แค้นให้พ่อกูให้ได้
เข้ามา
แล้วดู
ท่านพี่เทวฤทธิ์ระวังตนด้วยพี่ค่ะ
ระวังตัวด้วยพะยะค่ะ
โอ้โห
มึงเก่งนักใช่ไหมไอ้นี่มึงเก่งนักใช่ไหม
ถีบมันเลยถีบมันเลยถีบมัน
เอา
ไอ้ห่ากูว่าจะใครล้มหมู
เฮ้ยมันไปไหนวะ
คุณเลิก
ใจเย็นไอ้เลิกไอ้เลิกใจเย็น
ช้าไปก่อน ท่านกำลังจะทำอะไร
พระองค์ท่านส่งทัดทานเอาไว้ทำไมพี่ค่ะ ไอ้สิงห์คำรนกำลังได้รับบาดเจ็บหากแม้ว่าปล่อยไปตอนนี้ก็เปรียบเสมือนตีงูสันหลังหัก
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
หากแม้ว่ามันมีเรี่ยวแรงกลับคืนมา มันจะแว้งกัดเราได้นะพี่ค่ะ
อนุรักษ์น้องพี่ เจ้าไม่เห็นเหรอ ว่าข้างหน้าน่ะคือส่องโจรของไอ้ขุนโจรสิงห์คำรนพาพวกเรา เผลอพลั้งเข้าไปแล้วก็เปรียบเสมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟเอางี้ดีกว่าเราไปตั้งหลักปักฐานที่เมืองของเราไม่ว่าใดวันหนึ่งกองโจรอาจจะกลับมาทำร้ายเราก็ได้
จริงด้วยพี่ค่ะ ถ้าอย่างนั้น ตามที่พระองค์ท่านว่ากันแล้วกัน
ตามข้ามาฐาน
เชิญเสด็จไปที่พระองค์
ไปขุนรุ่งขุนเริง
เหตุผลก็ไหนกันครับองค์กษัตริย์เทวฤทธิ์ไม่ยอมให้ทหารและอนุรักษ์ติดตามเจ้าสิงห์คำรณเข้ากองโจรไป